แอมแอม อ้าวก็เหมือนเช่นเคยครับเหมือนเช่นเคย คือก็ยังอยู่กับเกมนี้เนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้เขาทำทางอะไรเนี่ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคงั้นก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Metiss Channel อีกรอบหนึ่งนะครับในตอนนี้ทุกคนอยู่ใน Supermarket Simulator part ที่ 3 แล้วซึ่งยังไม่มีชื่อร้านเหมือนกันเดี๋ยวเจอกัน part 4 part 4ถึงจะมีโอเคซึ่งต่อจากครั้งที่แล้วเราก็ต้อง สั่งสินค้าใช่สินค้าหมดแบบหมดทุกอย่าง เริ่มจากตรงนี้ครับน้ำมัน 1พาสต้า2แป้ง2โอเค น้ำมัน1พาสต้า2แป้ง2น้ำตาลด้วยใช่ไหม น้ำตาล1ครับ ชาดำยังไม่ต้องเนาะ ซีเรียลก็ต้องเอาเพิ่มด้วย แต่ซีเรียลเดี๋ยวค่อยสั่งอีกชุดหนึ่งตอนนี้เราครบ6อย่างแล้วกดสั่ง โอเค ซีเรียลก็ต้องเอาขนมปังยังไม่ต้องก็ได้ผมว่า เดี๋ยวเราของเข้ามาเติมเลยครับของหมดละ เติมให้เต็มเติมให้เต็ม เติมเข้าไป เช็คซี่เช็ค ใน 2.8 เหมือนเดิมครับตรงนี้ขึ้นมาเป็น4เหรียญนะตัวแป้งของเรา อันนี้ 6.8 ถูกแล้วน้ำตาลขึ้นไป 6.5 แล้วครับตรงนี้6เหรียญ ขนมปังลดลงมาเหลือ4เหรียญครับมันโอเคนี่โอเคตรงนี้โอเค ตรงนี้โอเคแล้ว นมก็หมดแล้วเนี่ย 2.8 4เหรียญ3เหรียญ4เหรียญโอเคครับ นมก็หมดแฮะ ไข่1แผงนม1น้ำ1โอเคขออนุญาตเช็คบิลสักครู่ มีบิลที่ต้องจ่าย อันนี้ร้านค้าเราเพิ่มได้ใช่ไหม อันนี้เราก็เพิ่มตรงนี้ได้ลายเส้น เราซื้อข้ามขั้นได้ไหม อะไรนะแป๊บนึงเราค่อยลองก่อนอื่นครับเราเช็คซ้าย ขวาเลิกงานยามดีแล้วเปิดร้านครับมา เราซื้อลายเส้นข้ามไว้ได้ปะ แบบเนี้ย ซื้อข้ามได้ ว้าว อ๋อเราสามารถซื้อลายเส้นข้ามได้เลยไม่ต้องรอไปตาม step ครับซื้อข้ามได้ โอเค แล้วไอ้พวกนี้โห อันนี้มาสัก2อันมา เราเอาสินค้าใหม่มาขายหน่อย เราไม่มี shelf ซื้อ shelf มา โอเคครับ เอา shelf อ้ายเตือนติด สักครู่นะครับสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งตอนนี้วาง shelf ใหม่ก่อน โอเค ตุ๊ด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  ทั้งหมด27เหรียญทอน40เซนต์ครับ 13 เหรียญ30 เซน โอเค Orange Juice ยังไม่มีนะครับ เพราะว่ายังไม่มีที่ไว้ เอาพวกนมแพ็คนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ ถึงตั้งราคาเลย 11.25 ตามราคาตลาดเป๊ะๆเหมือนเขาจะซื้อสินค้าชิ้นใหม่ของเราที่เราเพิ่งเติมเข้ามา แบบทันทีทันใด เติมปุ๊บเขาซื้อปั๊บก็โค้กเป๊ปซี่ก็มีให้ซื้อแล้ว แต่เดี๋ยวเราต้องเก็บตังค์ซื้อก่อนครับ เก็บตังค์ซื้อแบบตัวตู้แช่ เพราะเรายังไม่มีตู้แช่ ตุ้งแช่ ตุ้งแช่ เก็บตังค์85 เหรียญ20 เซนเอ๊ะหรือว่าเรากู้ธนาคารเลยไหมเรากู้ธนาคารแล้วก็เอาสินค้ามาลงเลยได้ปะ ได้ปะ40 เหรียญ55 เซนเดี๋ยวลูกค้าแบบหาไม่เจอบ่อยๆแย่ เรากู้ธนาคารดีกว่าครับ กู้แบงก์กู้แบงก์ อ่ะ กู้มากู้มากู้มา แป๊บนึงนะครับสักครู่นะผมขอสั่งนี่ก่อน <laughs> ผมกู้แบงก์มาผมไปกู้แบงก์อยู่แป๊บนึง ทอน2 เหรียญโอเคครับผมกู้แบงก์ครับกู้แบงก์มาแล้วกู้แบงก์มาแล้ว เอาสไปซ์หนึ่งโค้กหนึ่งนี่หนึ่งนี่หนึ่งนี่หนึ่งกู้แบงก์มาผมกู้แบงก์มาผมบอกเลย สักครู่นะครับ ลูกค้าต่อแถวแล้วลูกค้าต่อแถวแล้วลูกค้าต่อแถวแล้วเชิญครับ89 เหรียญ98แล้วเดี๋ยวแปลกๆ20 เซนโอเค เครดิต 15.80 สักครู่นะครับเดี๋ยวของอยู่ข้างหน้าแล้วของอยู่ข้างหน้าแล้วแต่ว่ายังไม่มี โอกาสออกไปเอา ตู้เย็นมา พูดครับสักครู่สักครู่สักครู่เดียวผมไปรับแป๊บเดียว เอาของมาวางก่อนแป๊บเดียวเท่านั้น ตั้งราคาตั้งราคาตั้งราคา 2.8 สักครู่นะครับแป๊บนึงแป๊บนึงลูกค้าต่อแถวลูกค้าต่อแถวไม่ได้อย่าให้ลูกค้าต่อแถวนาน พอดีไปโอเคครับ รูดบัตรนะครับ 5.6 เหรียญนะครับผมเราไปเชิญครับ สักครู่นะครับสักครู่สักครู่เดียวสักครู่เดียวเท่านั้น 25.3 ผมต้อง เติมของให้ทันเอ้ยของหมดเชลดึงยางเดี๋ยว 55 เซน โอเคครับคนต่อไปเชิญครับโอ้โห ไม่ทันแน่ๆแบบนี้25 เหรียญ85 เซน โอเค สักครู่ครับสักครู่สักครู่สักครู่โอ้โห คนที่ทอน40 เซน โอเคคนต่อไปเชิญครับ เราจะไม่รอนานครับ 23.20 โอเคเราจะไม่รอนานครับ เป็นหนึ่งนะเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง ร้านอาจจะรกนิดนึงแต่ว่า ได้ซื้อได้ทุกคนครับ นม1ขวดนะครับ พอไม่ได้ทอนอันนี้เขากดบัตรจุด8โอ้โหของเยอะของเยอะมาก เร็วเร็วต้องรีบเติมของครับพอดีเป๊ะขอบคุณครับผม แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงออกไปก่อน เดี๋ยวเข้าไป2อันก่อนตั้งราคา 2.8 วางไว้ก่อนวางแป๊บนึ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 ง รอตรงนั้นรอตรงนั้นลูกค้ารอไปก่อนรอไปก่อน 2.1 โอเค รอตรงนั้นไปก่อนรอตรงนั้นไปก่อนรอตรงนั้นไปก่อนรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง วางไปตรงนี้เท่านี้ก่อนให้มันมีก่อนให้มันมีก่อน 2.6 สักครู่ครับสักครู่สักครู่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาจ่ายเงินครับจ่ายเงินโอเคครับคนต่อไปเชิญครับ ตอนนี้ของมีทุกอย่างนะครับกดบัตรนะครับกดบัตร 43.8 เหรียญ เชิญครับ60 เซน โอ้ยเราไป60แล้วในที่สุดเราก็จะสามารถ จ้างคนมาช่วยเรากดเงินได้แล้ว โอเคครับ วันนี้ 20.6 โอเคครับ อันนี้12เหรียญนะครับ ร้านเริ่มมืดแล้วครับ ต้องรีบเปิดไฟ โอเคครับเปิดไฟสักครู่นะครับ พอ95 เซนโอเค แป้งก็หมดโอ้ชิบหาย แป้งหมดน้ำตาลหมดสักครู่เดียวครับเดี๋ยวจะไปหามาเติมให้ เอาแป้งหมด สักครู่นะครับน้ำตาลหมดน้ำตาลหมด สักครู่สักครู่น้ำโค้ก1ขวด พอ7เหรียญ40 เซนโอเคแป้งหมดน้ำตาลหมดแป้งหมดน้ำตาลหมดขนมปังขนมปังชาดำขนมปังขนมปังหนึ่ง ชาดำชาดำชาดำอยู่ไหนชาดำเราไปไหนหนึ่งหนึ่งโอเค สั่งมาเรียบร้อย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขนมปังเติมเข้าไป วางไว้ก่อน อันนี้มันพาต้าพาต้าที่ผมหมดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ อันนี้ไม่ได้หมดพาต้าหมด โอ้ยไม่นะคิดไม่ทันแล้วสมอง สักครู่ครับสักครู่โอ้โหของเต็มร้านไปหมด 17.85 ไปต่อครับเชิญครับ จ่ายบัตรนะครับ 2.8 โอเคครับผม สักครู่ครับพาสต้าหมดพาสต้าหมดพาสต้าหมด แต่ว่าพาสต้าสั่งวันนี้ไม่ได้แล้วต้องไปวันพรุ่งนี้แทนแล้ว โอเคครับผมจ่ายบัตรเครดิตนะครับทั้งหมด13เหรียญกับอีก10เซนต์ครับ ไปเอามาเติมต่อ แต่ตามอยู่ข้างล่างครับ สักครู่นะครับ เติมของอยู่สักครู่นะผมเติมเชลฟ์อยู่สักครู่เดี๋ยววันนี้วันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้เราจะมีพนักงานมาเสริมคนนึง วันนี้ผมอยู่คนเดียวมันเลยลำบากนิดนึง ไม่นิดอะลำบากมาก สั่งของมาผิดอีกต่างหาก อันนี้เป็นโทโค่ไม่ใช่โคคาโคล่าไม่ใช่โค้กแต่เป็นโทโค่อันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นโคหลา มันเป็นโคหลาโคหลาไม่ใช่โคคาโคล่าแต่เป็นโคหลาโคหลา อันนี้เป็นพาสต้า แล้วก็เป็นพาสต้าอยู่นี่ว่าเราสั่งทำไมเรา ไม่ไปหยิบไปเติมให้ลูกค้าแต่ตอนนั้นเนี่ย อันนี้น้ำจุยส์ จุยส์ใส่ตรงนี้ โอเค ต่อไปน้ำเปล่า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 เติมตรงนี้ครับ เติมเข้าไป จุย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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ อ๋ออันนี้มัน orange juice มันคนละ juice กันมัน juice คล้ายๆกันแต่มัน orange juice โอเคเราควรจะเอา juice ขึ้นไปอยู่ด้วยกัน อันนี้ juice อะไร แต่เราก็ไม่มีอะไรมาย้ายโค้กดิ อันนี้อะไรโอเค วันนี้เสร็จสักที โอ้โห ปั่นป่วนมากเช็คซ้ายเช็คขวา วันนี้ไม่มีลูกค้าแล้วโอเคงั้นเราปิดร้านครับ เอาละครับในวันนี้ เดี๋ยวเราจะอัญเชิญ พนักงานคิดเงิน คาถาอัญเชิญครับวันละ80วันละ80คาถาอัญเชิญฝากคิดเงินแทนผมด้วย ผมไม่ไหวแล้ว ไม่ทันจริงๆคนเดียว แล้วเดี๋ยวต้องเอานมใช่นม โอเค ตอนนี้เราก็เปิดร้านได้แล้วเพราะว่าเราไม่ต้องมาแบบ มาคอยเฝ้าตรงนี้แล้ว เราก็จะได้แบบแค่เติมของอย่างเดียว สบายใจ ไม่ต้องห่วงแบบมือไประวิงแบบของหมด อยู่ดีๆของหมด มันจะไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกเพราะเรามีผู้ช่วยในการคิดเงินแล้ว โอเค เราจะได้เบามือลงบ้าง อะไรหมดบ้างเอ้ยนม มาเติม เอานมไปเติมให้เต็ม โอเค คุณลูกค้าต้องการอะไรครับ เอ๊ะ อ๋อ กำลังมองหาอยู่ใช่ไหม อ๋อเราปิดไว้เราปิดไว้ขอโทษครับขอโทษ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  คิดเงินคิดเงินคิดเงิน ติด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 ลูกค้าค่อยๆคิดเงินนะครับ เอามีพนักงานคิดเงินให้เรียบร้อยรับเงินมาครับ มีพนักงานคิดเงินแล้วสบายขึ้นเยอะเลย เอาให้เขาติดติดไปแล้วก็เก็บของไปดีกว่าเรากู้แบงก์อีกไหมเรากู้แบงก์อีกดีไหมเรากู้แบงก์อีกดีป่ะถ้าเราก็เติมของเอาซื้อของมาเติมอีกอะ บ้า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  ดอกเบี้ย 0.1% อะ 0.01% อะเอาเลยกูมา แล้วเราก็อัปเกรด license ใช่ป่ะ เรากู้แบงก์อีก อัปเกรด license แล้วเราก็ เอานี่หนึ่ง แล้วก็เอาของที่ต้องเติมของที่เติมได้มาอีกหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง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  อ๋อมันจัดลำดับตามที่เราไว้นี่ไว้นี่นา เอา shelter มาวางโอ้ยติดประตู โอ้มันเล็กเกินอ่ะเดี๋ยวนะเอา shelter วางไว้นี่ก่อนครับทั้งนั้น สักครู่นะครับ เดี๋ยวเรากำลังของใหม่มาเติมให้ นี่ ลาบ้ามันคืออะไรอะ เตาเกลืออ๋อเกลือ อันนี้อะไร นี่ข้าวบาสมาติ เดี๋ยวนะเราลืมตั้งราคาแป๊บนึง แป๊บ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 ตั้งราคาก่อน 6.9 โอเค อันนี้ 2.15อ่ะ อันนี้ วางไว้เลยตั้งราคาทันที 6.6 ครับ วางให้เต็ม อันนี้เป็นอะไร 5.4 เป็น butter peanut butter เนยถั่ว อันนี้เป็น แป้งเหรอแป้งเหมือนกันใช่ไหม แป้งอะไรไม่แน่ใจ 6.75 ไอ้ 6.8 ไปเลย แพงนิดนึงครับแพงกว่าราคาตลาดเล็กน้อยเพราะร้านเราแบบจ้างพนักงานเรามันมีคอสเพิ่ม ดังนั้นมันก็ต้องแพงขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาครับ นะคุณลูกค้าหวังว่าจะสามารถยอมรับต้นทุนของเราได้ ทุกอย่างมีต้นทุนครับทุกอย่างมีต้นทุน โอเคต่อไปต้องสั่งของต่อ1 2โอ้จะหมดจะหมดจะหมด ลูกค้าแย่งกันลูกค้าแย่งกัน2มา2มาเลย เกลือ1 peanut 1แป้ง1เกลือ1 peanut 1แป้ง1เกลือเกลือเกลืออยู่นี่โอเค124โอเคมานี่ อาจจะคนนี้อาจจะคิดช้านิดนึงครับคือดีเขายังเป็นแบบพนักงานมือใหม่อยู่ นะยังเป็นมือใหม่อยู่ยังเป็นมือใหม่อยู่ยังไม่มือโปร อย่างนั้นอาจจะคิดช้านิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับได้ทุกคนแน่นอน เพียงแค่รอเขานิดนึง ไม่มีปัญหาทอนเงินผิดอีกต่อไป จริงๆเราน่าจะทำอีกเขาแบบอีกที่คิดเงินอีกที่หนึ่งปะ แล้วก็ให้เรามาเช็คเองอีกทีหนึ่งแบบนี้ได้ไหมน่าจะได้ผมว่า น่าจะโอเคเลย นี่ขนาดมีคนช่วยเนี่ยมีพี่บ่อยคนนี้ช่วยพี่บ่อยแบบ ทำงานดีมากอยากให้ติปเดี๋ยวให้ติปนะครับเช็คซ้ายเช็คขวาปิดร้านครับ ไฟ อย่าลืมกลับบ้านนะครับพี่ขอบคุณที่ช่วยงานวันนี้ครับพี่ เงินค่าช่วยงาน80เหรียญเดี๋ยวส่งให้ถึงบ้านเลยโอเค ปิดร้านวันนี้ product 3ใช่ไหม มีช่วงหนึ่งเราฉุกละหุกไงมันเลยยังหาไม่ได้ โอเคครับ rice บาสมาติราคาลงนะครับ dark coffee ราคาขึ้น dark coffee ขึ้นมา 10.4 10.4 โอเค ข้าวบาสมาติราคาลงมาเป็น 5.7 ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นโอเค เรามาก่อนเปิดร้านเหมือนเดิมครับเช็คของก่อนแต่ว่าเมื่อกี้ไม่ต้องเช็คได้นะเราค่อยๆเติมระหว่างวันได้เพราะว่าเรามีพี่บอยเติมของ เอ๊ะหลังพี่เป็นไรวะพี่ เพราะว่าหลังพี่มาแปลกๆนะแต่ไม่เป็นไรหรอก ถ้ายังยืนอยู่ตรงนี้ได้แสดงว่าโอเค ใส่น้ำตาลลงไปเพิ่มในเชลฟ์ขายเยอะ ขายเยอะคนจะได้เป็นเบาหวาน แต่เราจะเปิดโรงพยาบาลเพิ่มเป็นแบบ hospital เขาหมด ของแพ็คมาเลย ด่วนๆแป๊บนึงของหมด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  rice พามัดบาสมาติ rice โอเค อะไรก็หมด วางสิวางโอเค มาครับมา ขนของต่อวางของต่อให้เสร็จ ลูกค้ามาแบบไม่ขาดสายเลย เอายังเหลืออีกอันนึงนี่เราจะเอาไปทิ้งเฉยเลย เอาไว้นี่ก่อน น้ำเปล่า2 ขวดโอเคนี่หมดแล้ว เช็คอีกทีนึงโอเคเพราะเขาว่างเปล่าหมดแล้ว ไข่มานี่ครับเติมเข้าไป2หมดแล้วไปทิ้งก่อน โซดาโคล่า กินกันเร็วๆหน่อยกินเร็วๆหน่อยพี่ คิดเงินดีๆนะคิดให้ถูกนะ ผมไม่ได้ยืนกดดันนะผมยืนดูเฉยๆ ที่ทำงานที่ดีพอหรือเปล่า ไหนลูกค้าจ่ายด้วยอะไรคนนี้ เงินสดทอนให้ถูกนะทอนให้ถูกนะ ทอนถูกต้องเยี่ยมเลยครับ ค่อยทอนไปเฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนะ ตอนนี้เราดูมัวแต่ดูอะไรไม่รู้เราลืมจ่ายบิลหรือเปล่านี่ไงบิลเรายังไม่จ่ายเลย เราสามารถจ้างเพิ่มได้ใช่ไหม แต่ว่าต้องมีลูกค้า400แล้วก็เลเวล20แคชเชียร์จ้างได้4คนสูงสุดมีพนักงานใส่ของด้วย เป็นวันที่วุ่นวายอีกวันนึงเลยเนี่ย โอเค เช็คซ้ายเช็คขวาไม่มีลูกค้าแล้วปิดร้าน พี่ก็อย่าลืมกลับบ้านนะพี่ผมไปก่อนละ ฝากร้านด้วยแล้วกันถ้างั้นไปละ มี product not found 1เพราะว่าเราไม่ทันโซดาราคาขึ้น แก๊ป โผ 3.1 ซึ่งเราก็ต้องสั่งใช่ไหมวันนี้เพราะเราหมดแซปโซดาเนี่ย ในการอัปเกรดเราจะไปด้วยความเร็วที่สูงขึ้นเพราะว่าเรามีผู้ช่วย ผู้คิดเงินอย่างแม่นยำ ซึ่งถ้าเป็นเราทอนผิดบ่อยมากขาดทุนไปเท่าไหร่ไม่รู้แล้วเพราะว่าทอนผิด rack อะไรคือ rack rack ต้องใช้ rack อะไรต้องใช้ rack เราลืมดูบิลเลยวันนี้ บิลนี่บิลต้องจ่ายบิลนะครับ เราต้องมี storage ก่อนเราต้องมี rack อีกหนึ่ง อ๋อ หรือว่าเราต้องเปิด storage ก่อนใช่ป่ะ เราต้องเปิด storage แล้วก็ซื้อ rack ใช่แบบนี้ใช่ป่ะ rack เอาไว้แบบสต็อกสินค้าไว้ แบบคลังสินค้า rack สินค้าเงี้ยใช่ป่ะ check out counter หนึ่ง check out counter แต่อันนี้เป็น mirror มันต้องทำ mirror ด้วยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไปทำไมแต่ถ้าเขาทำแสดงว่ามันต้องได้ใช้ประโยชน์ คุยเพลินดูเพลินไปหน่อยเดี๋ยวนะ ผมไม่ได้สังเกต shelf สินค้าเลยว่ามันเริ่มหมดอีกแล้ว แป้งข้างล่างจะหมดแล้ว ตรงนี้จะหมดแล้ว olive oil จะหมดอีกแล้ว สั่งของมาสั่งของมาส่ง เริ่มมืดแล้วเดี๋ยวไปเปิดไฟให้ลูกค้าก่อน เราผู้จัดการร้าน ต้องทำหลายอย่างหน่อย ผู้จัดการร้านต้องทำเป็นทุกอย่าง เพื่อจะได้สอนลูกน้องได้ว่าต้องมีอะไรทำต้องทำอะไรบ้าง ผู้จัดการร้านที่ดีควรทำได้ครับ โยนทิ้งขว้าง กับมีเธอ รับเอามาใส่ใจและดูแล ตรงนี้ต้องสั่งเพิ่มแฮะ อันนี้หนึ่งครับไฟดำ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 ไหน ไฟดำอยู่นี่ แล้วก็พาสต้าแบบเส้นหนึ่ง เป็น6อย่างสั่งมาเลย ล้มอีกแกวันวัน ขนส่งวันวัน อย่าให้รู้นะว่าขนส่งอยู่ไหน แบบไม่เจอตัวสักที มาทีไม่เคยรู้ว่ามา รู้ตัวอีกทีนึงคือของจะล้มเรียบร้อย เดี๋ยวน้ำส้มไปครับ น้ำส้มแท้ 100% น้ำเปล่าล้วนๆใส่สีผสมอาหาร ไม่มีหรอกน้ำส้ม เติมแป้งเติมแป้งเติมลงไปเยอะ ใส่ลงไป หมดแล้ว ไม่มีสินค้าใดขาดแคลนทั้งสิ้น เพราะเรามีครบหมดทุกวงจร อ๋ออันนี้ข้างล่าง ดูผิดดูผิดดูผิดขอโทษครับอ๋อต้องมีคนคิดเงินเพิ่มไหมเนี่ย ตอนนี้คนไม่ค่อยพอในการคิดตังค์เท่าไหร่ ไม่เป็นไรค่อยๆขยายร้านได้ไก่ขายยังไม่ออกเลยหรือเราซื้อชีสตุนไปเยอะเกินเปล่าชีสเยอะมากเลยโคลาพวกโซดาสั่งอย่างละหนึ่งกันแล้วกันพวกโซดา 1 2มัน olive oil เดี๋ยว โซดาตรงไหนเนี่ย olive oil ออกมา สั่งผิดเฉยๆแม่ บริษัท นี่ส่งดีนะ ขนส่งน่าจะคนละบริษัทกัน คือเราดูวิธีการส่งได้จะมีบริษัทอยู่3แบบด้วยกัน บริษัทแรกคือแบบส่งเรียบร้อยแบบเมื่อกี้ อีกบริษัทอีกแบบก็คือส่งแบบหวาดเสียวว่าสินค้าข้างในจะเสียหายหรือเปล่าลุ้นกันเอาแน่นอนว่าไม่มีการรับประกันสินค้าถ้าสินค้าเสียหายขึ้นมาหมดแล้วเนาะ ไปก่อนอ๋อยัง เอาไปทิ้งอย่างเดียวเลยเราเนี่ยคุณพี่หยิบไปแล้ว แล้วหยิบใส่แล้วก็ไปทิ้งครับ มืดอีกแล้วมืดอีกแล้วเปิดไฟเปิดไฟรออะไรล่ะต้องให้พนักงานเปิดไฟต้องมีพนักงานเปิดไฟด้วยเปล่า ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวเราทำเองอุ้ยอันนี้จะหมด1 2 3โอเค สั่งเกลือมาแล้วเกลือผมมาแล้ว นี่ฟู อันนี้หมดแล้ว แล้วจริงใช่ป่ะ ไปหมดแล้ว ทิ้งไปก่อน แพ็คอันนี้ใส่เข้าไป คืนไป แพ็คนี้เอามา เอาไปไว้ข้างหลังครับ อย่าให้ลูกค้าเห็นอย่าให้ลูกค้าเห็นไม่ดี แต่ว่า Orange Juice จะหมดอีกแล้ว อะไรอ่ะ หมดไวยังอ่ะ ขนมปังก็จะหมด Orange Juice ก็จะหมด ขนมปัง Orange Juice โอ้ check out full โอ้โห ไม่ได้แล้วที่คิดเงินต้องมีเพิ่มจริงๆ ที่คิดเงินเต็มแป๊บหนึ่งนะครับ คือพนักงานเราคิดช้าหนึ่งยังเป็นมือใหม่อยู่ ก็อาจจะแบบมีอะไรช้าบ้างเล็กน้อย ก็สั่งไม่ได้ฮะ 3 ทุ่มแล้ว ค่อยๆจ่ายเยอะคนครับเพื่อความแม่นยำครับ คือถ้าเขาแบบทอนผิดอะเขาโดนหักเงินเลยนะเขาก็ต้องทอนด้วยความแม่นยำนิดนึงช้านิดนึงครับ แต่ว่า แน่นอนว่าได้เงินคืนทุกบาททุกสตางค์ครับผม ไม่มีแบบทอนผิดพลาด เหมือนผู้จัดการร้านทอนผิดบ่อยๆ แต่ผู้จัดการร้านไม่เป็นไรผู้จัดการร้านเป็นคนจ่ายตังค์ซื้อของเข้ามาดังนั้นทอนผิดไม่เป็นไร รับผิดชอบด้วยตัวเองครับ ลงไปเก็บลงไป วางลงวางลงติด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 เก็บสินค้าคิดเงินคิดเงิน อยากให้ดูแล้วเนี่ย เดี๋ยวครั้งหน้าผมว่า จบคือวันนี้น่าจะมีสักประมาณ $1,000 ใช่ปะ ขอคำนวณก่อนนะ จบวันนี้น่าจะมีสัก $1,000 ได้ เราทำอะไรได้บ้าง ลายเส้นตรงนี้ทำได้ใช่ไหมแล้วก็ซื้อตู้แช่มา ซื้อตู้แช่แล้วก็ทำลายเส้นตรงนั้นได้ คิดว่าได้คิดว่าได้ แล้วก็มีพอเงินพอสั่งของด้วย นี่คือลูกค้าคนสุดท้ายของวันนี้นะครับ คิดตังค์คิดตังค์คิดให้เสร็จคิดให้เสร็จ โอเค จ่ายบัตรเครดิตนะครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับผม พี่ครับ ปิดร้านแล้วพี่ พี่จะกลับบ้านเลยเปล่า เอาย่างเหรอพี่ โอเคได้พี่ งั้นผมกลับไปนะ ไปเลยพี่ กำไรวันนี้ 470 ดอลลาร์ครับผม เราต้องอัปเกรดคอร์สพรุ่งนี้เดี๋ยวก็หมดแล้วกำไร โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ เป็น EP ที่ 3 แล้ว รู้สึกคอแห้งเล่นนานไปหน่อย โอเคครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ถ้างั้นก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเลย แล้วก็อย่าลืมเรื่องชื่อนะ คอมเมนต์ให้ด้วย